ครับเดี๋ยวเรามาลองใส่กับท่อดูนะครับ นี่นะครับเหลือก็แค่ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับให้มันเข้าฉากกันพอดีเลยนะครับ นี่นะครับอันดับต่อไปก็ นำมาคนกับ กระดาษทรายนะครับ ครับผมนี่นะครับเป็นใบบังคับน้ำที่ได้นะครับแล้วเราต่อไปนะผมก็จะมาเจาะนะครับ เพื่อให้ท่อทองเหลืองเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันเลยนะครับ ดอกที่เจาะก็เจ็ดมิลนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะตัด ให้มันขาดออกเลยนะครับ ครับผมนี่นะครับก็จะเป็นใบบังคับน้ำที่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กับท่อให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ใส่แล้วมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการทากาวกับ ใส่มอเตอร์ก่อนนะครับค่อยทากาวทั้งหมดนะครับมันจะได้ ตั้งศูนย์ได้ให้ลงตัวนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ใบพัดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใบพัดที่ได้นะครับ ครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ